สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะกับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านเด้อค่ะเพิ่นส่งมา พิกัดก็อยู่ลานมันเอกชัย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เพิ่นก็มีควายแม่พันธุ์เนาะค่ะกับลูกมาเปิดราคาอยู่ห้าโคมเด้อค่ะ ไผมักควายสายพัฒนาต้องเบิ่งคลิปนี้เลยเด้อค่ะ มาเบิ่งโคมแรกกันเลยค่ะ โคมแรกแม่อ่างทองคำ ส่วนสูงเพิ่นก็อยู่ที่ร้อยสามสิบเก้าเด้อค่ะ แม่ตัวนี้ ตอนนี้ก็ท้องภูเขาไฟได้สามเดือนแล้วค่ะ มีใบมีหลอดค่ะ แล้วก็มีลูกชายเพิ่นนำเด้อค่ะ ตัวหนึ่งลูกชายอายุได้เจ็ดเดือนครึ่ง หางยาวขนาดเลยค่ะ แม่นี่ แม่ลูกกับแม่กับลูกชายแล้วก็แม่ท้องได้สามเดือนเนาะค่ะ โคมนี่เพิ่นเปิดราคาอยู่ที่สามแสนบาทเด้อค่ะ ลูกชายก็งามอยู่ค่ะเจ็ดเดือนครึ่ง สามแสนบาทค่ะ ราคาต่อรองได้ค่ะเพิ่นนะ มาเบิ่งโคมที่สองค่ะ โคมนี่ชื่อแม่ใบบุญ ชื่อแม่ใบบุญเด้อค่ะ ส่วนสูงแม่ใบบุญอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ ตอนนี้ก็ท้องช้างอุดรเด้อค่ะ ท้องได้หกเดือนแล้วมีใบมีหลอดค่ะ เพิ่นมาพร้อมลูกสาวเด้อค่ะ ลูกสาวเพิ่นอายุได้แปดเดือนค่ะ ตัวนี้ค่ะ ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกของเก่าเจริญเด้อค่ะ ลูกสาวเพิ่น แม่ลูก แม่พร้อมลูกสาว แล้วก็แม่ท้องช้างอุดรได้หกเดือน โคมนี่เพิ่นเปิดอยู่ที่สามแสนคือกันเด้อค่ะ สามแสนบาทถ้วน ต่อรองได้คือกันค่ะเพิ่นว่า มาเบิ่งโคมที่สามเด้อค่ะ แม่ห่อเงิน แม่ห่อเงินนี่ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบหกเด้อค่ะ แม่ห่อเงิน ลูกสาวเพิ่นค่ะนี่ เพิ่นมาพร้อมลูกสาว เป็นลูกของช้างอุดรค่ะ มีใบมีหลอด
เบิ่งทั้งขางมันนะเบิ่งทั้งถ่ายมันนะ
ลูกสาวเพิ่นอายุได้สามเดือนแล้วเด้อค่ะนี่ แม่ลูกโคมนี่เพิ่นเปิดอยู่สี่แสนเด้อค่ะ สี่แสนบาทลูกสาวตัวใหญ่ขนาดค่ะ สูงใหญ่แฮงลูกช้างอุดร สี่แสนเด้อค่ะ โคมนี่ มาเบิ่งโคมที่สี่กันเลยค่ะ โคมที่สี่แม่จันเพ็ญค่ะ แม่จันเพ็ญส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสามสิบเก้าค่ะ ตอนนี้ก็ท้องท้องกับเจ้าไม้เด้อค่ะ มาพร้อมลูกชายค่ะ ลูกชายอายุสามเดือน ลูกชายเพิ่นเป็นลูกของเก่าเจริญเด้อค่ะ แม่ลูกโคมนี่เพิ่นเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเด้อค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นตอนนี้แม่ท้องกับเจ้าไม้ แล้วก็ลูกชายเพิ่นค่ะตัวนี้ เป็นลูกของเก่าเจริญอายุได้สามเดือน เปิดราคาอยู่หนึ่งแสนห้าหมื่นค่ะ มาเบิ่งโคมสุดท้ายกันเลยเด้อค่ะ โคมสุดท้าย แม่ใบบุญค่ะ ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบแปด สถานะตอนนี้ท้องว่างเด้อค่ะ แม่ตัวนี้ เพิ่นมาพร้อมกับ ลูกเพิ่นเด้อค่ะ เป็นลูกสาวค่ะตัวนี้ ลูกสาวเพิ่นอายุได้สามเดือน เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ด แม่ตัวนี้เล็บงามขนาดเลยค่ะ เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ด ลูกสาวอายุสามเดือน แต่ว่าโคมนี่เพิ่นบ่เปิดราคาเด้อค่ะ เพิ่นว่าไผสนใจจั่งคุยกันหลังไมค์ค่ะ แม่ใบบุญ ท้องว่าง ส่วนสูงร้อยสามสิบแปด มาพร้อมลูกสาวลูกของบิ๊กเบิร์ดค่ะ ราคาคุยกันหลังไมค์ค่ะ โคมนี่ ไผสนใจ ก็โทรไปหาเจ้าของเพิ่นเลยเด้อค่ะ อยากรู้หยังเพิ่มเติมโทรไปสอบถามกับเพิ่นเลยค่ะ หรือว่าไปเบิ่งตัวจริงอยู่คอกเพิ่นเนาะค่ะ สนใจโทรไปหาเพิ่นเลยค่ะพ่อกมล เบอร์โทรเพิ่นกะศูนย์แปดห้า สามศูนย์แปด เก้าเจ็ดศูนย์ห้า ลานมันเอกชัย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ